ภาพที่เห็นนี่คือ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ก็คือท้าวมหาราชทั้งสี่เป็นเทวดาชั้นที่หนึ่ง ที่ รักษาทิศทั้งสี่ เรียกท้าวมหาราชทั้งสี่จตุโลกบาลทั้งสี่ก็ได้ นะ วัดอินทร์ก็เอามารูปเขียนเขียนเป็นรูปยักษ์ที่ประตูทั้งสี่ของวัด สีของยักษ์แต่ละองค์ไม่เหมือนกันก็คือนิพยายักษ์เป็นเจ้าแห่ง เทวดาชั้นที่หนึ่ง อยู่ใกล้ชิดมนุษย์มีฤทธิ์นะ มีฤทธิ์นี่นี่จตุท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ก็มีลักษณะเป็น เป็นเทพเป็นยักษ์เป็นจริงๆคือยักษ์แหละพวกนี้ทำบุญด้วยความโกรธ ทำบุญด้วยแต่ทำบุญด้วยโทสะโกรธนิดๆอารมณ์ร้อนพวกนี้เลยไม่หน้าไม่งามเหมือนเทวดา แต่ก็มีบุญมีฤทธิ์มีศักดิ์ศรีเทียบเท่าเทวดา แต่เขาชอบทำบุญด้วยความโกรธก็เลยหน้าไม่งามเหมือนคนบางคนที่หน้าไม่งามเพราะทำบุญด้วยอารมณ์ร้อน เนี่ยดูข้างบนนะ ดูหน้าชัดๆท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เนี่ยอยู่ที่ประตู วัดอินทาราม นี่กระบอง ยักษ์นี่เป็นพวกที่ ฆ่าให้ตายเหมือนมนุษย์ไม่ได้ แต่ตีให้เจ็บได้แล้วใช้กระบองใช้มีดดาบฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ตายเหมือนมนุษย์มนุษย์เนี่ยฆ่าตายพวกนี้ฆ่าไม่ตายแต่ใช้กระบองตีมันเจ็บ พวกนี้ถึกแล้วต้องใช้กระบองตี นี่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ด้านขวามือเนี่ยเป็นลายเขียนใหม่เขียนใหม่ เพราะว่าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วไฟไหม้ สังเกตให้ดีจะเห็นร่องรอยว่าเขียนลายใหม่ตั้งแต่ช่วงหัวเข่าเป็นต้นมา สีต่างกันนะ ตั้งแต่ช่วงหัวเข่าเป็นต้นมาด้านองค์ขวามือขวามือของเราเองเนี่ย สีต่างกันเพราะว่าเขียนใหม่ ถ้าไม่สังเกตไม่รู้นะถ้าสังเกตจะรู้ ลวดลายยักษ์ มีทั้งสี่ทิศแต่ละทิศใช้สีต่างกันเป็นท้าวมหาราชทั้งสี่ ท้าวกุเวรท้าวทัตรสท้าววิรูฬหก อีกองค์จำชื่อไม่ได้แล้ว ท้าวจตุโลกบาล จตุแปลว่าสี่โลกก็คือโลกบาลนี่คือรักษา แปลว่าเทวดาผู้รักษาโลกในทิศทั้งสี่ เวลาอธิษฐานอะไรเราไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็ท้าวมหาราชทั้งสี่จะช่วย ถ้าอยู่ในวิสัยช่วยเราได้เขาก็จะช่วย ช่วยไม่ได้ก็ไม่ช่วย องค์นี้รักษาประตูทั้งสี่ของวัดอินทารามนี่คือประตูทางเข้าด้านหน้าของพระอุโบสถวัดอินทาราม เดี๋ยวจะไปดูอีกอีกหนึ่งทิศ แต่ละ แต่ละองค์นั้นไม่เหมือนกันประจำทิศแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน